Without ever letting you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love without ever letting.
ไปที่ Media เพื่อนำ background เข้ามา โค้ชน้อยเลือกสีดำนะคะ ทีนี้ให้ขยับไปข้างหน้าค่ะ และใส่ชื่อนะคะ หรือใส่คำที่เราต้องการทำเป็น อินโทร ตัวแรกโค้ชน้อยจะใช้ตัว C นะคะ เป็นชื่อโค้ชน้อยเนาะ แล้วเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะคะ โค้ชน้อยจะเอาแบบนี้แหละ แล้วก็ไปที่3จุดเพื่อคัดลอกนะคะ แล้วเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนคำลงท้าย โค้ชน้อยขออนุญาตเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ก่อน เอาแบบเรียบๆ ทีนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ให้เสร็จเลยค่ะ โค้ชน้อยก็จะคัดลอกอีกนะคะ เพื่อจะใส่คำว่า ตัดต่อวิดีโอ สอน โอเคนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะคำว่าสอนตัดต่อวิดีโอโค้ชน้อยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้ไปตรง Layer ค่ะ แล้วไปตรงคำว่า Effect โค้ชน้อยใช้ เอฟเฟกต์ โครงร่างนีออนนะคะ ไปโหลดมาได้เลย ปึ๊บ พอเรา ใช้โครงร่างนีออนมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี้นะคะก็ขยับนะคะ ขยับโครงร่างนีออนเนาะ โค้ชน้อยจะวางแค่ครึ่งหนึ่งของตัว หนังสือข้างบนนะคะ แบบนี้ ปึ๊บนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้โค้ชน้อยจะใส่ลูกเล่นอีกนิดนึงนะคะ คือ ช่วงกลางเนี่ย โค้ชน้อยจะให้เป็นแบบกระพริบนะคะ เป็นแบบกระพริบ โค้ชน้อยก็ให้คลิกตรง โครงร่างนีออนนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงเอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็ไปตรงกรรไกร แล้ว ตัดแยกเนาะ แล้วก็ ตัดตรงกลางทิ้งนะคะ ให้มันเป็นช่วง เว้นแบบนี้เนาะ แต่โค้ชน้อยจะไปตรง เอฟเฟกต์อีกรอบหนึ่งเพื่อเอาโครงร่างนีออนเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้โค้ชน้อยจะวางเขาข้างล่างนะคะ รอบนี้ก็ จะเป็นวางข้างล่างเนาะ วางข้างล่างแล้วก็ไปตรงนี้นะคะ ตรงเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้นะคะ การเคลื่อนไหวทั้งหมดเนาะ เป็นริบหรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้เนาะ ก็ใส่ลูกเล่นให้เขานะ ทีนี้ โค้ชน้อยจะใส่ ขีดเส้นใต้คำว่าสอนตัดต่อวิดีโอเนาะ ก็ไปที่ layer แล้วก็ไปตรงวาดเขียนนะคะ รูปพู่กัน นะ โค้ชน้อยเลือกเป็นแบบเส้นตรงนะคะ แล้วก็สีขาวเนาะ ทีนี้เราก็มา ตีเส้นให้เขาเลยค่ะ แบบนี้เนาะ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วคลิกไปตรงวาดเขียนนะคะ เลือกการเคลื่อนไหวตอนเข้าเนาะ โค้ชน้อยเลือกเป็นตามเส้นแบบนี้นะ โอเค ขยับประมาณ2โอเคนะคะ แล้วก็ ไปที่ layer ไปตรง สติกเกอร์ตรงรูปหัวใจตรงนี้นะ โค้ชน้อยก็จะใส่ลูกเล่นตัวนี้อีกนะคะ แสงสว่างเนาะ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ นี่โค้ชน้อยจะให้ไฟมันวิ่ง เหมือนกับว่าเปิด ขีดเส้นใต้เนาะ เดี๋ยวลองดูว่ามันพอดียัง ต้องขยับไปข้างหน้าอีกนิด โอเคก็ได้แล้วนะคะ วิธีการ ทำอินโทรแบบเก๋ๆเนาะ ก็ลองนำไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในอินโทรแบบต่อไปค่ะ
Just run away with me, darling.